ใครเลี้ยงดูน้องวีจิ เปิดข้อตกลงในใบหย่าของศรรามติ๊ก หลังจากที่หนุ่มศรรามโพสต์ภาพเอกสารการหย่าขาดกับติ๊กกนิษฐริน พร้อมกับระบุข้อความว่า เนื่องจากในระยะ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา มีบุคคลมาตามหาคุณติ๊กที่บ้านและโทรศัพท์มาหาผมหลายครั้ง ซึ่งผมเองก็ทำงานเกือบทุกวันจึงขอความกรุณาผู้ใดก็ตามที่ได้ทำสัญญาหรือว่าทำธุรกรรมทางด้านการเงิน หรือด้านต่างๆกับคุณติ๊กกนิษฐริน พัชรภักดีโชติ ช่วยติดต่อกับคุณติ๊กโดยตรง และไม่ต้องมาที่บ้านผมกับลูก เพราะผมกับลูกไม่ทราบเรื่องใดๆทั้งสิ้น โดยในใบหย่านั้นพบว่าระบุวันที่เซ็นใบหย่าวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานอกจากนี้ยังพบข้อตกลงไว้ว่า โดยคู่หย่าทั้งสองฝ่ายตกลงให้เด็กหญิงวีจิเทพิทักษ์อยู่ในอำนาจการปกครองของคู่หย่าฝ่ายชาย เรื่องค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรคู่หย่าฝ่ายชายเป็นผู้จ่ายในค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรเพียงแต่ฝ่ายเดียว น้องวีจิก็เลยต้องอยู่กับคุณพ่อศรรามนั่นเองละค่ะ ก็ไม่รู้นะคะว่าเรื่องนี้จะเป็นการหย่าแบบหลอกๆแก้เคล็ดเหมือนที่เคยออกมาให้สัมภาษณ์หรือเปล่าหรือว่าหย่ากันแบบจริงๆเด็ดขาด งานนี้ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะคะ และถ้ามีความคืบหน้าอย่างไร ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยละค่ะ